สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้ค่ะ จะมาพูดในเรื่องการตรุษจีนปี 2567 ค่ะ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันอะไรคะ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันเสาร์ค่ะ ตรงกับวันเสาร์วันที่ 10 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย วันไหว้ของเราก็คือเป็นวันไหว้ วันที่ 8 เป็นวันจ่าย วันที่ 9 เป็นวันไหว้ขึ้น ซึ่งวันที่ 9 เดือนกุมภาเป็นแรม 15 ค่ำเดือน 2 นั่นเองค่ะ เป็นวันไหว้จะตรงกับวันพระพอดีเลยสำหรับชาวจีนจะไหว้กันก็วันที่ 9 นะคะ แต่จุดวันตรุษจีนจริงๆ ก็คือวันเที่ยวนะคะ วันที่ 10 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 นั่นเองค่ะ ทุกคนกำลังมองหาสิ่งกราบไหว้กันใช่ไหม จะเอาอะไรเอ่ยมาไหว้ในปีนี้ ในขณะนี้ฉันก็เงินน้อยนิดจะทำยังไงดี ฉันอยากไหว้ฉันก็อายจังเลย ฉันเคยไหว้ของเยอะแยะ แต่กลับมาปีนี้ฉันกลับเศรษฐกิจซบเซาฉันค้าขายไม่ค่อยดี ฉันจะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรสำหรับดวงพรคิดว่าไหว้ง่าย ๆ ก็ดีเช่นกันค่ะ ให้เจ้าที่เจ้าทางเรา เจ้าที่เจ้าทางเราไม่ได้เรียกร้องค่ะ แต่เรามีหน้าร้านเรามีกิจการการค้าของเราไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากไหว้ไม่เป็นไร ทิ้งคำว่าอายไปเลยค่ะ ปกติเขาจะไหว้ไก่กันแบบเป็นตัวใช่ไหมคะ ไหว้ไก่เป็นตัวไหว้หัวหมูเป็นหัวหมูเป็นหัวหมูใหญ่ ๆ แต่ถ้าใครงบน้อย แบบนี้ค่ะ ง่ายๆ หมูหนึ่งชิ้น หมูสามชั้นก็ได้หนึ่งชิ้นสวยๆนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่าไปแล้วแต่กำลังเงินของเราสองไก่ค่ะ ไม่ได้เป็นตัว แต่เราเอาเป็นสะโพกก็ได้ค่ะ เป็นส่วนสะโพก หรือจะเอาปลา มีปลาเราปลานิลหรือปลาอะไรก็ได้ หรือเราไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราเอาปลาหมึกก็ได้ค่ะปลาหมึกแห้งเอามาย่าง นั่นก็เป็นปลาเหมือนกันยิ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะปลาหมึกเนี้ยต่อมาเลยค่ะ ต่อมาเราขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะคะ ปัจจัยแรกคือน้ำเปล่าค่ะ หรือใครอยากได้น้ำชาหรือน้ำสีสีน้ำแดงน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เอาตามสะดวกที่เราหามาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ มีส้มแล้วแต่นะคะ เราหาผลไม้อะไรได้เราก็หามา ส้มนี่ก็คือคำว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ส้มนะคะมีส้มค่ะ มีส้มสีเหลืองทองได้ยิ่งดีเลยค่ะ เราไม่มีเป็นเข่งๆแต่เราใช้3ลูก5ลูก9ลูกได้หมดเลยนะคะจัดวางมีส้มมีแก้วมังกรหาไม่ได้ก็เอาอย่างอื่นค่ะ เอาสาลี่แอปเปิ้ลหรือว่าเป็น ไอ้ขนุนก็ได้นะขนุนถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เป็นแตงโมขนุนแตงโม ผลไม้เหรอคะยกเว้นลำไยเนาะลำไยเราไม่ต้องใส่เนาะลำไยเนี่ยไม่ต้องใส่แต่ก็กินอร่อยนะแต่เราไม่ใส่เราไม่อยากใส่นะคะเพราะลำไยเนาะ ลำไยเราถ้าใครใส่ก็ใส่ได้แต่เราไม่อยากใส่เราก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็มีอะไรล่ะ ผลไม้มีอะไรอีกที่สื่อเป็นมงคลองุ่นกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าโอ้โหเยอะแยะสรรพคุณเยอะแยะความหมาย มากมายมีเยอะแยะความหมายเอาตามที่เราสะดวกเลยละกันตามนี้เลยละกันนะคะเอาเท่าที่เราหาได้เราไม่มีไก่เป็นตัวตัวไม่มีหัวหมูเป็นตัวตัวแต่เราเอาเป็นชิ้นเล็กก็ได้เนื้อหมูก็เอาหมู3ชั้นนะคะ3ชั้นประมาณ คืบมือนึงนี่ก็ได้นะคะตามงบของเราสำหรับคนที่งบน้อยแต่สำหรับใครมีงบเยอะนะคะมีงบเยอะกิจการเฟื่องฟูมีเงินมีงบเยอะเราก็เอาหัวหมูใหญ่ๆได้เลยค่ะหัวหมูใหญ่ๆสวยๆเอียบแบบว่า เนื้อเยอะๆนะคะเนื้อเยอะๆอิ่มเอิบนะคะอันนี้ก็ได้หมดเลยนะคะสำหรับคนมีงบเยอะนะคะแล้วก็ผลไม้หรือจะมีพวกขนมเข่งขนมเทียนไส้หวานไส้เค็มจัดใหญ่จัดโตแต่สำหรับเรา งบน้อยขนมเข่งนิดนึงนะคะอย่างเล็กละน้อยมารวมให้ได้อย่างละจานอันนั้นก็ได้เลยค่ะอันนี้สำหรับเคล็ดลับของเราอยากไหว้สำหรับคนงบน้อยในปี 2567 นะคะทุกคนไหว้แล้วขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะในปีนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย